สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แกงคั่ว แกงคั่วเขียวหวานหมูนะคะ แล้วก็น้ำพริกน้ำปลาด้วยเนาะ มีของแซ่บ ที่จริงเผ็ดอยู่แล้วนะคะ อืม คิดถึงน้ำพริกน้ำปลาบ้านเรา กาแฟเตรียมรอ มาจ้าพี่น้องจ๋ากินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวกินไปคุยไปเนาะ <laughs> อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินตำๆยำๆเนาะผู้เดียวนะคะ ผัด เอ่อ เขาเรียกว่าทำแกงคั่วหมูแห้งๆ เผื่อลูกสาวด้วยเนาะ มาจ้า คำแรกยกให้เลย <laughs> อืม ชอบมากเลยนะพริกแกง พริกแกงผงบ้านเราเนี่ยจะหมดแล้วเนี่ย เพราะว่าเขามีกะทิอยู่ในตัวเนาะ อืม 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 เดี๋ยวจะไปเอาตับไก่มาทำนะคะ อืม เผ็ดใช่ย่อย อืม เผ็ดแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้เพิ่งจะกี่โมงเอง ยายจ๋ากินข้าวแล้วนะคะ เมนูง่ายๆ หากินเท่าที่มีนะคะ โชคดีนะหลังบ้านมีปาปริก้ากับ อืม โหระพาฝรั่งนะคะ เช้าวันนี้ ลูกชาย กับพ่อออกไปตัดผมนะคะ กว่าจะมาก็คงสายๆ เพราะว่าเอารถไปเช็คด้วยเนาะ ก็เลยมีโอกาส มาคุยดีกว่า <laughs> คุณปู่ก็ ไปคาเฟ่แล้วนะคะ คนแก่ ชมรมคนแก่เนาะ ปู่นี่ แกก็จะหยุด ไม่ไปคาเฟ่ก็คือวันอาทิตย์วันเดียว <laughs> นอกนั้นไปทุกวันเลยนะคะ อ่า ประมาณตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง สิบหก สิบเอ็ดโมง ประมาณสิบนาทีแกก็จะมาถึงบ้านนะคะ แต่ถ้าวันไหน เหมือนวันเสาร์อย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนไปเจอพี่น้องหรือว่าเจอเพื่อนสนุกสนุกอืมเล่นเขาเรียกป๊อกเกอร์เนาะเล่นไอ้ตัวสีดำเขาเรียกอะไรอะ เพลินแกก็จะอยู่ยาวนะคะ สนุกสนานบางวันกลับมาเมาก็เสียงดังนิดนึงวันไหนถ้าเมาไม่มากเขาก็จะมานั่งเขียนหนังสืออยู่ในกาแฟนะคะ จะเห็นกันอยู่เนาะ แต่ว่าเขาดื่มกับเออเขาเรียกว่า ดื่มเบียร์เป็นน้ำอ่ะอืมอากาศร้อนๆจะจัดเนี่ยยายจ๋าจะบอกอยู่เลยว่าให้ดื่มน้ำบ้างนะดูแลสุขภาพ เขาก็โอเคแต่ว่าน้อยมากนะคะเขาจะบอกว่าฉันไม่ใช่ปลาอยู่จะให้ฉันมาดื่มน้ำเหรอว่าไง <laughs> เบียร์เบียร์เป็นวิตามินของเขาว่างั้นอืมขนาดไม่สบายนะเขางอมมากเนาะ ยายจ๋าก็ดุเขาเออฉันรู้ว่าเธอห่วงแต่ฉัน ก็รู้ตัวปะว่าฉันไหวอะไรประมาณเนี้ยคนแก่คนแก่ติดเพื่อนนะคะอืม เดี๋ยววัน เดี๋ยววันอังคารนี้เด็กๆโรงเรียนก็เปิดเทอมแล้วนะคะ ยายจ๋าก็กลับทำงานวัน จันทร์นี้เนาะวันจันทร์นี้โรงเรียนเปิดวันอังคารนะคะปู่ก็จะเป็นคนส่งเด็กๆไปโรงเรียน นะ เราโชคดีที่มีปู่นะคะที่คอยช่วยเหลือแต่ว่า เราก็พยายามเอาใจแกหน่อยเนาะอืมก็คือเราดูแลเขาเขาดูแลเรานะคะ บางครั้งมีดุกันมั่ง รักกันมั่งนะคะครอบครัวนี้อบอุ่นจนร้อนเด้อบ้านยายจ๋าทั้งลูกทั้งหลาน <laughs> ดุกันไปนะคะ อืม อืมอร่อยแล้วจะร้อนๆมามามา วันนี้ใส่น้ำตาลเยอะนิดนึงมันจะออกหวานแกล้มนิดนึงอร่อยเหมือนกันนะ กลับไปบ้านปีหน้านี้ต้องเอามาเยอะๆนะคะ พริกแกงยี่ห้อนี้เนาะรู้สึกว่าในร้านไทยที่นี่จะไม่ค่อยเห็นนะ อืมเดี๋ยวจะไปบอกให้เขาสั่งให้ให้พี่เขาสั่งให้อืม มันหมดแล้วเนาะเหลืออยู่แค่สองซอง อืม อยู่ที่นี่นะคะจะให้อดอาหารไทยนี่อยู่ไม่ได้เลยนะคะยายจ๋ากลับไปทำงานนี่ต้องห่ออาหารไปด้วยเนาะเพราะว่า เขาบอกว่ากับไอ้ร้านอาหารข้างล่างยังไม่ทำอาหารให้ให้กินนะคะเพราะว่าเปิดยังไม่หมดเนาะ อืม ก็ห่อคงจะเป็นห่อข้าวอย่างนี้แหละ <laughs> ตัวเองคนเดียวไม่ยากนะคะ ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะอืมอยู่บ้านนานๆ ทำงานวันแรกไม่รู้จะเป็นไง ไม่รู้จะมากันกี่คนเพราะว่าคุยกับเพื่อนเหมือนกันว่า ห้องมีไม่กี่ห้องเขาก็จะให้ทำคนเดียวเลยพอเสร็จแล้วก็ให้กลับเลยนะคะ ไม่ให้ไปสุงสิงกับใคร <laughs> อืม ก็ดูว่าวันจันทร์นี้จะไปเจอใครเนาะ หวังว่าได้เจอเพื่อนสักคนใช่ไหมแต่ต้องมีอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ระบบใหม่ด้วยเราไปทำงานครั้งเนี้ยมันต้องใช้ระบบใหม่การทำงานใหม่อืมเขาต้องมีคนมาแจ้งเพราะยายจ๋าก็ยังไม่ได้กลับไปทำงานเลยนะคะหลังที่จะเกิดไอ้โรควิวัฒน์นี้ขึ้นมานะคะ อืม ลองทำนะคะง่ายๆยิ่งถ้ามีพริกแกงบ้านเราเนาะตำสดๆใหม่ๆอร่อยในคั่วแห้งๆแบบเนี้ย อืมอันนี้เขามีกะทิในตัว อร่อยเลยนะคะ อืม ได้มะเขือเปราะสักนิดอืม ยิ่งจะอร่อยนะคะ อืมที่จริงเมื่อวานลูกสาวไปในตลาดเขาก็ถามอยู่ว่าเอาอะไรเนาะเราลืมคิดว่า เอามะเขือมาให้หน่อยใช่ไหมอืม คิดแต่ว่าให้ลูกประหยัดนะคะ <laughs> อืม เมนูนี้น้ำมูกไหลเหมือนกันนะเนี่ย อืมขาดแซ่บไม่ได้จริงๆตื่นเต้นนอนไม่หลับเลยดีใจหรือเสียใจจะได้ทำงานเนี่ยพี่น้องจ๋า อืม อืม นอนอีกสองคืน อืมจะไม่เผ็ดได้ไงดูพริกนะคะ วันนี้หั่นพริกใส่สิบเม็ดเนาะ เพื่อไว้กินตัวเองนะคะลูกสาวก็ให้ตักเอาแต่หมูแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะทำอาหารแบบนี้ถ้าเกิดเป็นหมูกระดูกหรือว่าหมูมีมันอย่างเงี้ยสามีจะไม่กินเลยนะคะจะเป็นไก่ถ้าเป็นเนื้อหมูก็เนื้อหมูจริงๆเนื้อก็เนื้อจริงๆคุณชายกลัวอ้วนไม่กินมัน <laughs> อืม แต่เมียชอบนะ อืมเอาไปนี่เข้าไปสะใจเลย อืม เผ็ดๆเจอกาแฟร้อนๆนี่เข้ากันเข้ากัน อืม โอเคเนาะอืม คลิปนี้จ๋าก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ช่วงนี้เน้นๆเลยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ เราคือคนสำคัญเนาะ ถ้าเรามีสุขภาพแข็งแรง ไม่ว่าสิ่งไหนที่เกิดขึ้นกับเรา เราก็จะมีสติสู้กับมันนะคะ เติมกำลังใจให้กับตัวเองมากๆ เพื่อสร้างพลัง สร้างหัวใจให้พองโต ให้สู้กับปัญหา ให้สู้กับทุกอย่าง อย่างมีสตินะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงจ้า ไว้เจอกันที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ